สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ในช่วงบ่ายครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับผม ช่วงนี้ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออก มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในขณะที่ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนในบริเวณจังหวัดของภาคอีสานของเรานะครับก็สิมีหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร แล้วก็นครพนม ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านหรือพื้นที่ลุ่มนะครับ ทั้งนี้นะครับ เนื่องจากร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุม พัดผ่าน ขออภัยครับ ร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงนะครับ พัดผ่านภาคเหนือตอนบน แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางนะครับ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และก็อ่าวไทยอยู่นะครับ อนึ่งพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน คาดว่าจะเคลื่อนผ่านไต้หวันในช่วงวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 กรกฎาคม โดยพายุลูกนี้นะครับบ่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยเรานะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมก็สิเห็นได้ว่ามื้อนี้ก็ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆเป็นส่วนหลายนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ พบกลุ่มฝนตกกระจายนะครับ บริเวณจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะครับ ทั่วภาคอีสานนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ที่มีหลายๆแหน่ก็สิเป็นของทางขอนแก่นแล้วก็มหาสารคาม ของเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับ พบกลุ่มฝนตกกระจายนะครับ บริเวณจังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านของเราทางตอนบนนะครับ ครับมื้อนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดช่วงกลางวันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 29 ถึง 33 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ ช่วงใกล้เช้าหรือช่วงกลางคืนนะครับ ให้ไว้ที่ 23 ถึง 26 องศาเซลเซียส ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน